โอเคผมเกิดมาวันที่1ผมก็ตัดไม้เลยแล้วก็ได้เวล1ด้วยแล้วผมก็มีรองเท้าที่เขาเรียกว่านูบเลย จำชื่อไม่ได้ก็เลยเรียกนูบผมก็มาขุดเหมืองไม่ใช่เหมืองดิ
รองเท้าที่กากกาก
ใช่แต่ก็ต้องใส่ไปก่อนนะ เผื่อจะเท่ขึ้น ก็ขุดหินไปเลย ผมคิดว่ามันมืดผมคิดว่าแถวนี้ต้องมีถ่านเพราะมันมีเหมืองแล้วก็ต้องมีถ่านอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามันถ่ายไม่ชัด อ้อ อีกอย่างนะกล้องผมมันถ่ายไม่ชัดเองผมก็เลยไม่เป็นไรอ่ะ ขุดหินไปขุดหินเลยขุดหิน
ขอกินแตงโมแป๊บ กินแตงโม
โอเค ครับดาบครับที่ขุดหิน ครับดีด้วย โอเคครับอุปกรณ์มาแล้ว ตรงนี้ไม่มีทางให้ไปเลย ถ้าถึง 5.0 น่ะก็ปิดคลิปเลยนะ
ถ้าถึงศูนย์แล้วก็ศูนย์แล้วก็ศูนย์
โอ้ไม่นะ เจอไอ้เขียวครับทุกคนผมเจอกับไอ้เขียว creeper มันจะระเบิดแรงวะเนี่ย
หนูไม่รู้หนูสั่นไปหมดเลย หนูสั่นเพราะหนู creeper อุ้ยเท้าหนูสั่นมากเลย
มาอยู่ใช่ แล้วผมก็ได้เจอกับไอ้น้องวัวน่ารัก แต่มันไม่น่ารักอะไรเลยผมอยากฆ่ามันเพราะว่าผมต้องการชุดเกราะหนัง ผมมีรองเท้าหนังแล้วต้องมีชุดเกราะหนังด้วยกับกางเกงหนัง เฮีย เฮียเฮีย ถ้าเรามองหน้า Enderman ไปนานๆ Enderman จะหยุด ผมก็เลยวิ่งเล่นไปสักพักก็ไม่เจออะไร จริงผมลืมอะไรบางอย่างเตาเผานี่เองแล้วผมก็ได้เหลือหินอันเดียว
เท้าหนูสั่นมาก
ผมเจอดอกไม้บักบี้ดอกไม้บัก บี้ที่มันเป็น2 ต่อ 2
เดี๋ยวพวกเราจะทำการสร้างบ้าน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาที่สร้างบ้านตรงไหนดี กระโดดไป
แบ
กล้องถ่ายชัดแล้วกล้องถ่ายชัดแล้ว
โอเคเวลาออกมาปุ๊บถ่ายชัดแล้ว ถึง 5.00 นะก็หยุดเลยนะ โอเคไป เลยไปผมก็เดินผ่านมาแล้วก็เจอกับหมูผมก็เลยแวะฆ่ามันสักหน่อยเพราะผมมีเนื้อหมู
มันเหมือนมีกองโจร ตรงนั้นจับตาดูอยู่
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่กองโจร
เฮียเอ้ยตีไม่ได้เลยแกวิ่งเร็ว ดูดีนะมันวิ่งเร็วเกินไปครับ
ถึงแล้วพี่เตอ ถึงที่พี่เตอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา 5.00
เอาศูนย์ก่อนได้ไหมอะ
ไม่ได้อะ
0 3ตัว0 3ตัว
ไม่ได้อะ ถ้ามันถ่าย
ไม่เห็น ไม่เห็น
มันอยู่บนนู้น
ศูนย์
เจอเหมืองหลอกด้วย เหมืองหลอกจริง ผมก็เจอกับ แม่น้ำที่มันไม่มีครับ ผมเคยเห็นมานานแล้วนะแม่น้ำเนี่ยปกติแม่น้ำตรงนี้ต้องมีใช่ปะล่ะแล้วทีนี้แม่น้ำมันได้หมดไปไม่รู้ทำไม
โอ้ย
เฮ้ยภูเขามันขึ้นยักษ์
ขุดดินเลย
ทนไม่ได้
ไม่ต้อง
ผมมาถึงผมก็หิวอาหารแล้ว เอ้าแล้วดินอยู่ไหน
ฮะ
ดินอยู่นี่เหรอ
เอาเก็บมา2อันเลย
เฮีย เก็บ2อันก็ดีได้แล้วเนี่ย
ไม่เจอแพะ
ไม่เจอแพะอะไร แพะต้องอยู่ที่สูงสูง
ไม่ มันไม่มีแพะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่เจออะไร
ไม่เจอแพะ
ทำไมอะ ทำไมบอกไม่เจอแพะ เฮ้ยน้องหยุดได้แล้ว
โอเคได้แล้ว